ผู้ต้องหาถูกไฟไหม้ตายในห้องขัง เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรับผิดบ่ คดีนี้ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่า เวลาประมาณตี 3หรือตี 4ของมื้อเกิดเหตุนี่ละ ได้เกิดไฟไหม้ ในห้องเก็บของกลางอยู่ชั้นล่างของสถานีตำรวจภูธรหม่องหนึ่งไฟที่ลุกบึ้มๆอยู่หันได้ลามไปยังห้องควบคุมผู้ต้องหาถึงชั้นที่2เฮ็ดให้ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในห้องขังนั้นถูกไฟไหม้ตายทั้งเบิด บ่เหลือพอคน หนึ่งในหันที่ตายนั่นนะมีนายวันเราก็ตายจากเหตุการณ์ดังกล่าวนั่นละ เราถูกจับ เป็นผู้ต้องหาในข้อหาขับรถยนต์ ขณะที่เราเมาเหล้าบาดนี้ลูกสาวของนายวันน่ะเห็นว่า ครอบครัวเจ้าของเนี่ยได้รับความเดือดร้อนเสียหาย จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาทเลินเล่อ เฮ็ดให้นายวันเนี่ยถูกไฟไหม้ตาย บ่พอใจจึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 57/2562 ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการควบคุมผู้ถูกจับไว้ในห้องควบคุมหรือห้องขังเทิงสถานีตำรวจเนี่ย เป็นการควบคุมตัวผู้ต้องหาตามอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เวรยามประจำสถานีตำรวจเป็นผู้ดูแล ตามระเบียบข้อบังคับ และคำสั่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเวรยามจึงมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาความปลอดภัย ในชีวิตร่างกายและอนามัยของผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการถูกควบคุมตัวตลอดเวลา ซึ่งเป็นไปตามตำแหน่งหน้าที่ราชการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ละนาย ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ เอาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเวรยามอยู่ในขณะที่เกิดไฟไหม้นั่น บ่ได้ฟ้าวไปเปิดประตูห้องขังเอาผู้ต้องหาออกมาในที่ปลอดภัย จนเหตุให้ผู้ต้องหาทั้งหมดได้ตายเบิด นี่ละการกระทำดังกล่าวจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ซ่าแห้งเมื่อเหตุดังกล่าวมันเป็นผลโดยตรงเหตุให้นายวันเนี่ยถูกไฟไหม้ตาย ในห้องขังเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหน่วยงานต้นสังกัดจะต้องรับผิดชอบต่อผู้เสียหายตามมาตรา 420 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประกอบกับมาตรา 5 วรรค 1 แห่งพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พ.ศ. 2539 คดีนี้ ศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย